สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริกุลวิญญกูล ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดโป่งแค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ขอนำเสนอการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active learning วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า ขั้นตอนรวมกับเทคนิคแผนผังความคิด ความสำคัญนะคะ การเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active learning การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในวิชาสังคมศึกษามุ่งให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้ที่เน้นการเชื่อมโยงความรู้กับกระบวนการมีทักษะสำคัญ ในการค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ โดยใช้กระบวนการในการสืบเสาะหาความรู้และการแก้ปัญหาที่หลากหลาย จุดประสงค์และเป้าหมายนะคะ จุดประสงค์ เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active learning วิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้รูปแบบการสอน ห้า ขั้นตอน ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ แก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบ ขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดกระบวนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามขั้นตอน P D C A โดย P Plan ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ค้นคว้าเกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้รูปแบบการสอน ห้า ขั้นตอน จากแหล่งเรียนรู้และแหล่งสืบค้นต่างๆ ได้สังเกตและวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา สังเกตและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ศึกษารูปแบบวิธีการสอนและสื่อต่างๆ ที่นำมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ D ดู ออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ ให้มีเนื้อหาที่บรรลุจุดประสงค์ของการศึกษา มีองค์ประกอบครบถ้วน ตามรูปแบบการสอน ห้า ขั้นตอน ซึ่งในครั้งนี้ข้าพเจ้าเลือกใช้เรื่องอริยสัจสี่ C Check ในขั้นตอนนี้ ข้าพเจ้าได้นำการออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ไปตรวจสอบกับชุมนุมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี โดยครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนวัดโป่งแค A A C ในขั้นตอนนี้ ข้าพเจ้าได้นำการออกแบบหน่วย และแผนการจัดการเรียนรู้ ไปปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำอย่างเหมาะสม หลังจากปรับปรุงแก้ไข ข้าพเจ้านำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียน การสอน ในรายวิชาสังคมศึกษา ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เรื่องอริยสัจสี่ ดังคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนต่อไปนี้
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงใบไม้เดียวกันนะคะ นี้เรียนรู้ไหมว่าทำไมครูเปิดเพลงให้ฟังเพราะอะไรคะ เพราะให้ฝึกการมีสตินะแล้วก็มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องอริยสัจสี่นะเดี๋ยวครูจะมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นชื่อว่าเกมปริศนาเรื่องอริยสัจสี่เดี๋ยวจะให้เรียนแบ่งกลุ่มสามกลุ่มกลุ่มละสามคนกลุ่มนี้นะคะกลุ่มนี้คนนึง อ่าได้นะ อ่ะเดี๋ยวครูจะมีนะคะบัตรสะสมแต้มให้นักเรียนกลุ่มละหนึ่งใบเดี๋ยวใครที่ตอบคำถามได้เร็วที่สุดนะถูกต้องนะกลุ่มนั้นจะได้แต้มหนึ่งนะ
สำหรับการนำเสนอผลงานกระบวนการและผลการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning วิชาสังคมศึกษาของนางสาวจริกุลวิญญกูลตำแหน่งครูโรงเรียนวัดโป่งแคขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ